สวัสดีค่ะมันเห็นกับว่าเบิ่งแก้วตัวน้อยจอมส้นอีกเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเช้ามันจะเป็นจังซี่ล่ะจ้ะ เบิ่งอากาศยามมื้อเช้านำจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะจ๊ะเนาะ ต่อสักมานี่ลูก เป็นหยอกกันมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว อันนี้ มันหดพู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 ดเออพูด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 ต่อสักเร็วต่อสักเร็ว ต่อสักเร็ว นี่แพนด้า แพนด้าเหี่ยวอีกแล้ว นี่นี่ นี่ หลอดปอดปองตัวนี้หลอดปอดปอง หลอดน้องหลอด สู้กันสู้กันเดี๋ยวเพิ่นหยอกกันหยอกกันดีดีพูดนะพูดนะพูดนะแล่นไป มานี่หลอดแล้ว เอ้ยมานี่แพนด้าแพนด้าแล้ว แพนด้าแล้วมานี่เร็ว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  เร็วมาหาเจเมียอะไรแพนด้า จะต่อ นี่จะต่อจะต่อต่อจาก ไปเรื่อยเรื่อย นี่น้องหลอดปอดป่อง อ่ะถูกกันแล้ว แพนด้าวันนี้แพนด้า แพนด้ามานี่เร็วแพนด้ามานี่เร็วแพนด้า มานี่เร็ว นี่เร็ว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  เร็ว เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว เรียนนี้ อ่ะเล่นน้ำกันเร็วเล่นน้ำข้าง พูดอะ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  อันด้า คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายด้วยจ้ะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่จะเข้ามาติดตามนะจ๊ะเนาะเพราะว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะจ๊ะเนาะ ที่ให้ยายมานะจ๊ะเนาะ อายุดีมีแห้งสุขฟูสุขคนนะจ๊ะเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจุด ร่ำร่ำรวยๆ ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ